ไปไหนเนี่ยลูก Where are we going? ดูยีราฟ and ช้าง
ช้างมีเหรอ ม้าลายบ้าง
เดี๋ยววันนี้ไปไล่เสียงกันพา เพลงกับเพลินไป ดูสัตว์ ค่ะ ไปดู animal ใช่ไหมคะ Are you excited? Are you happy? Are you happy? อะไรนะ ฮะ
Chú thầy mẹ, chú thầy mẹ, chú thầy chú, chú thầy mẹ.
ต้องใส่แมสเหรอ คนเยอะต้องใส่แมสเหรอ ใคร เพื่อน โอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เดินดีค่ะเดินดีๆนะคะคุณคะ
สิปิดปี
มันจะนั่งด้วยมันต้องนั่ง
น้องเพลินพร้อมยัง
ต้องมานั่งกับแม่ลูก
มันต้องนั่งไม่กับแม่ค่ะ
หนูเป็นคน
โอ้ยเหงื่อแตก
แม่
ขับกับแม่ป่ะ
ใช่หันหน้าไปทางนู้น
มานั่งหลังเหรอ น้องเพลินเทไหมเท
เพลงโยนทีละเม็ดไม่ได้ลูก
โอ
เพลงเมื่อไหร่จะหมด
้
เดี๋ยวนะให้เพื่อนสิ
หมดแล้วยี่
นี่มาทำให้ดูใส่ในนี้ นี่ ใส่ในนี้ โอเคอ่ะเพลงเคเอง โอเค
โอเค
เยี่ยมเลย
สนุกไหมคะ สนุกจริงปะเนี่ย
ทำหน้า
น่า
ทำหน้า
สนุกจริงปะลูก
หลับแล้วเหรอ
ฟ้าสวยเนี่ยถ่ายมาในกล้องน่ะยังกับภาพวาด
นี่ไงแม่ถ่ายให้
เพลง
เพลิน
เพลงมองกล้องสิ เพลง เฮ้ย
หน้ามันเหมือนม้าเหรอวะลูกอ่ะ
เพลง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
พิงพิงบอกนอนอยู่ลูก
ไม่มียีราฟเหรอ มีไหมเพลิน
โอเคมานี่มานี่แหละมานี่แหละ
เดี๋ยวนี้ที่เขากำลังคุยกันอยู่เนี่ย
มี
มีค่ะพูดเพราะๆลูก
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดเหมือนแบบให้ชิมชาฟรีใช่ป่ะแล้วก็มันก็มีชาตัวหลักเป็นอูหลงชาแดงอัสสัมแล้วก็ชาเขียวแล้วก็เลือกมาแล้วก็มาผสมส่วนผสมอันนี้
อืม อืม
อะไรก็ได้
เหมือนมาม่าครับเลยอะเพื่อนเฉยเลย มารีโอ้นี่อยู่ครบกัน3 คนแล้ว
ต้องเป็นรูปประวัติศาสตร์หรือเปล่า
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะยังจำมารีได้ไหม จำมารีได้ไหม
ใช่ไหม เห็นไหมลูกนี่อย่างนี้ก็เห็นนะเห็นไห่ม
ใช เห็นไหมคะ ใช่
ไปดูไหมไปดูไหม
ซีบ้าทำซีบ้าทำเสียงไง
อ๋อ อ๋อโอเค
ให้อาหารสัตว์ได้นะคะ
มาเร็ว
อ้าวอันนี้ให้หนูกัดบี้ค่ะ ให้หนูกัดบี้อ้าวไม่ใช่อย่างนี้ที ให้อย่างนี้อ่ะ
เพลง
นี่
เพลงไม่โยนใส่มันไม่ได้นะ
นี่มาส่งแก
อ่ะ
มันดูไม่เหมาะกับสถานที่เนาะอาหารมันอะ
มาจี
เทมาที่พื้นเลยนะ
ทำไมเขาไม่ทำเป็นรางไว้ให้วะ
เฮ้ยใจเย็นลูก
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น ระวังมดนะนี่มีมดนะเห็นไหม
Feeding the bird เหรอลูก โอ้มันจิกนะเจอรี่ปลาเคยโดนจิก โอเค เก่งมากเลยลูก
อะไรต้องพูดให้ถูก
พิงทำอะไรอ่ะ
กำลังสื่อสารปลื้อ
ไหนทำยังไงม้าทำไง กำลังคุยกับม้าเหรอ โอเค หนูคุยกับม้าเหรอลูก อืม คุยใหญ่เลย มองกล้องทำหน้าหนุกด้วยดิ
เอ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไปแล้วไป เกาะ ดีๆนะ ถอยหลังก็เกาะดีๆ
บอน้ำไม่มี
เอา ทำไม
น้ำมิเนอรัลอย่างเดียวเท่านั้น
เพลงเป็นไรอ่ะเก่งอะไร <laughs> เก่งไม่หมดเลยดูดิ
เอา
ไม่เอาแล้วเหรอ
โอ้
ระวังระวังระวัง
ได้หนูทำได้ลูก
นั่ง
ได้เบาๆเบาๆเนี่ยเพลินๆก็เล่นเบาๆเล่นเบาๆก่อนนะคะเพลินๆบอกสิ
แม่อยู่ข้างหลังไม่เป็นไร จับแน่นๆเฉย
บา
ใช
ๆจับ่ แค่ห้ามปล่อยมือ
โอเคแน่นๆนะ
ห้ามปล่อย
เรียบร้อยบอ
อะไร
หมด
Push me, push me.
Push me push me
ต้องมีพีซด้วยลูก
push me อะไร daddy daddy push me อะไร
Somebody push me, please.
โอเค อ่ะเบาๆก่อนนะเล่นเล่นเล่นกับมิวมิวเบาก่อน
ถ้าจะลงบอกนะอย่ากระโดดนะ เกาะแน่นๆ
บอกตัวเองอะลูก
บอกตัวเองจับแป้ง
ใช่
จริง
พี่พิงบอก
เชอรี่ลองเอาตรงก้นดูดิ เพราะว่าถ้าเชอรี่ไกวเส้นเดียวใช่ไหมมันจะโค้งไง
พี่พิงได้
แล้วลูกตัวเองล่ะเมื่อกี้เป็นไง
เออ แม่พ่อมันพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ พ่อ
คนผลักแรงเกินไป
เออ
เนี่ย ถ้าไม่ปวดหลังก็ก่อนนะ เออแขนมันสั้นเนาะ
เองดูนี่แล้ว ลงมือก่อน ลงมา
เนี่ย
ขอแน่นๆนะ ขอแน่นๆนะ
หูก่อนแน่นนะเนี่ย
ไป เฮ้ยยัง เอาลงก่อน
อ๋อแต่อันนี้มันเป็นอีกแบบนี่
เฮ้ย